จ้าพี่น้อง ทางนี้ดอก fire weed ออกดอกแล้วจ้านี่จ้าผู้ใดบ่เคยเห็น มีคนถามแม่หมายอุดรพี่ดอก fire weed เป็นสีจั่งใดเนี่ยเป็นคือสีจั่งซี้จ้าพี่น้อง นี่จ้าแม่นเลย แบบนี้ล่ะจ้าพี่น้อง ออกดอกเต็มเลยจ้านี่ งามพี่น้อง เหลืองโอ้โหเขาเจ้าว่ามีประโยชน์หลายเนาะ fire weed นี่พี่น้อง นี่จ้าฉันมาย่างป่าหาเห็ดเผิ่งบ่มีดอกพี่น้อง พี่จะมาโลนไอ้หยังก็เห็ดนาแลแล้วก็ โก โกมาโลนนั่นอีหยังนะพี่น้อง โกเห็ดเผิ่งเนยเผิ่งท้องนะจ้า นี่จ้าพี่น้อง งามเลยนะจ้าพี่น้องเนาะเพีย fire weed เขาสิเก็บบักบอมเบียกินจักหน่อยพี่น้องบักบอมเบีย หิมแบเล่นพี่น้อง งามๆจ้า อืม ลมแฮงพี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้าดอกมัน โอ้ลมพี่น้อง จ้า สีชมพู อมม่วงเนาะพี่น้องเนาะชมพูอมม่วงงามจ้ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง ดอก fire weed พี่น้องเนาะเช่นเก็บกินนะจ้าพี่น้อง สรรพคุณ ลดต่อมอะไรนะลดการเจ็บปวดของต่อมลูกหมากพี่น้อง ลดการบวมน้ำบวมหยังหลายจ้าสรรพคุณที่ฉันเคยเฮ็ดคลิปไปเนาะพี่น้องเนาะนี่จ้า สีชมพูเป็นยวงๆนี่เห็นพี่คนนึงแล้วก็บอกฉันว่า ถ้าเก็บเอาเมล็ดมันเพิ่นว่าสิเนาะเอาไปใส่สลัดหรือว่าหยังนี่ล่ะ นี่พี่น้องประมาณนี้ เกิดอยู่ในป่าจ้ะพี่น้อง ย่างป่ากับกีฬา คุณหมกบอมเบียกำลังงามอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บหมกบอมเบียสิกลับพร้อมพี่น้อง ย่างอันบ่ทั่วป่าหรอกพี่น้องเบิดมือกับบ่ทั่วป่าอยู่นี่สองมือ กว้างพี่น้อง ป่ากว้างนี่แหละฉันถ่ายอันดอก fire weed ให้พี่น้องเบิ่งซื่อจ้า ผู้ใดเพิ่นบ่เคยเห็นเนาะเพิ่นถามแม่หมายอุดรมาคลิปก่อนพุ่น กำลังบานเลยจ้าเต็มทุ่งเลยพุ่น แม่นเบิดเลยพี่น้องพี่ทั้งพี่พร้อม พูนยาวไปพุ่นละจ้าพี่น้อง ป่านี่บ่มีเห็ดพี่น้องป่าใกล้บ้านน่ะเห็ดหลาย จ้าพี่น้อง คิดานีซีนหมาน้อยดึงดึงพี่น้อง จ้าพี่น้องโอเคนะจ้าเนาะ แม่รองก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชมรับฟังจ้า สวัสดีจ้า